เฮ้ยเฮ้ย พี่ฟองโดนดิ ยังไงครับ ไอ้แรมเมื่อกี้กูโดนมันแล้วไอ้แรม
เออเออพี่แรมระวัง
เออขึ้นไป ไอ้เฟยไอ้เฟยยาไอ้เฟยยาไอ้เฟย
มันมีคนอยู่ข้างใต้เว้ยอ๋อ ยังอีก
ไอ้เฟยไอ้เฟยไอ้เฟย มาแล้วมาแล้วพร้อมครับกดอะไรนะลืมเดี๋ยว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 เออ ห้าวนักใช่ไหมมันห้าวนักใช่ไหม ไม่เกรงใจกูเลยนี่กูพี่มึงนะนี่กูพี่มึงนะไอ้เฟยไอ้เฟย ไอ้เฟย ไอ้ไอ้เฟยไอ้เฟยอย่าทำลูก
เฮ้ยเฟไม่ยั้งเลย
หน้ากูบวมหมดแล้ว ไอ้ไอ้เฟยไอ้จ้า
เสือดำเสือดำเสือดำ
เสื้อดำเสื้อดำไปลุมเสื้อดำก่อนลุมเสื้อดำก่อนไอ้พี่อยู่ข้างมันหน่อย อะไรจับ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 ล็อกคอนี่ล็อกคอล็อกคอล็อกคอ เอาเสื้อดำเอาเสื้อดำด้วยเหรอไอ้คนอื่นเนี่ยไอ้นั่นอะพี่ล็อกคอมาแล้วทุกคนทุกคนพี่ล็อกคอมาแล้วทุกคนพี่ล็อกคอมันต่อยมันเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยมันเนี่ยไอ้เสื้อดำเนี่ยต่อยมันต่อยมันเลย
เอาไป
ต่อยมันเลยต่อยมันเลย
ช่วยช่วยช่วยใครก็ไม่รู้
นี่นี่เสื้อดำเนี่ยเสื้อดำเนี่ยต่อยมัน เฮ้ยเฮ้ย พี่ฟองโดนดิ อะไรพี่ฟองไม่ตกเหรอ พี่ฟองกอดสองมือแล้วกระโดดขึ้นมากอดสองมือแล้วก็ นี่พี่ฟองยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
เปลี่ยนกล้องยังไงอะ
เฮือ ยังไงครับ ไอ้แรมเมื่อกี้กูโดนมันแล้ว
เออเออพี่แรมระวัง
เออขึ้นไป
ไอ้ช่างไอ้ช่างไอ้ช่าง
ไอ้ช่างก่อนไอ้ช่างก่อน ม่วงต่อยเฮ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วจับมันโยนลงไปจับมันโยนลงไปจับมันลงไปม่วงอ่ะ ไหนบ้าง ไม่ว่า กูยังไม่ตาย โอเคโอเคขึ้นมาได้ขึ้นมาได้โอ้ยโอ้ยมันมันกรอบพี่ขึ้นมาไอ้ม่วงมันกรอบพี่ขึ้นมาไอ้ไอ้เนี่ยมัน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยพี่
มันมันจะมันจะดึงพี่ต่อยมันลงไปมันจะดึงพี่ขึ้นมาด้วย เอามันลงไป เอามันลงไป เอามันลงไปจ้าไอ้ไอ้ม่วงไอ้ม่วงเออกูจะกลับไปกูจะกลับไปยังไงกูจะกลับไปยังไง ไอ้เฟไอ้เฟมันต่อยพี่ โอ้ยโอ้ยไข่โดนหนีบไปแล้ว ไอ้เฟ
ไอ้ตัวสีฟ้า
ไอ้เฟใจเย็นไอ้เฟเอาไอ้ม่วงก่อนไอ้ม่วง ไอ้ม่วงเฮ้ยล่วงแล้ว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 พี่จับมันโยนลงไปจับไอ้ม่วงไม่ใช่จับกูจับไอ้ม่วง ไอ้ม่วงมันติดแล้วไอ้ม่วงมันติดไอ้ม่วงมันติดกลับไอ้ม่วงมันติดกลับมันกำลังจะตาย
เออเป็นไส้กรอกแล้ว
ไอ้แรมตายว่ะไอ้แรมตาย
ไอ้ม่วงยังรอดไอ้ม่วงยังรอด
มันรอดเอามันลงไปเอามันลงไป
ติดจังวะดูดิติดจังวะ
ไอ้ม่วงลงไป
ดูดิ
ไอ้ม่วงลงไปม่วงลงไป
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
เอาไอ้ม่วงไม่ใช่เอากูไอ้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 ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงไง
เฮ้ยลงน้ำน้ำมันไม่
ไอ้ม่วงไงไอ้เฟยไอ้ม่วงไอ้ไอ้ตัวนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมาร์คมาร์คเราเราพวกเดียวกัน ไอ้มาไอ้มาเราพวกเดียวกัน
เฮ้ยลงน้ำนี่มันไม่ตายลงน้ำนี่มันไม่ตาย
ไอ้มาเราพวกเดียวกัน
ไอ้เฟโดนจับ
เรียบร้อย เตะแล้ว ต้องหัวจมว่ะ
พี่พี่ไอเฟรมมันได้หนึ่งดาวแล้วไอเฟรมได้หนึ่งดาวแล้ว
เฮ้ย เออว่ะลุมไอ้เฟดีกว่าว่ะลุมไอ้เฟดีกว่าฮึฮึฮึหัวโคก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 ไอ้ไอ้เฟ
หัวของฉันไงอ่ะ
ผมผมมีน้อยกด control ป่ะหัวโคก
โดนโดนโดนหัวโขกหัวโขก
หัวโคก หัวโคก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 โคกดิโคกล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วจับไอ้เฟยก จับไอ้เฟยกไปจับไอ้เฟยก
พี่เอาไว้ตรงกลางพี่เอาไว้ตรงกลางไปใส่ตรงกลาง
พี่กำลังจะโยนไอ้เฟยลงไป ไม่รู้จังหวะ
โยนลงไปมาเอามันโยนลงไป
ปีชีพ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 
ยา ยา ยามึงต้องตายมึงต้องตาย
คนเดียวเรียบร้อย
ทำไมกูตายคนเดียว
เ
โอ้ยโอ้ย เนี่ยเนี่ยฉันกำลังจะบิน
ไอ้ตัวโม่มา
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันจะพัง เฮ้ยทำไมมันเหมือนมันจะพังวะมันเหมือนมันเหมือนมันจะพังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ม่วงไอ้ม่วงมันเอาไอ้
เฮ้ยไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมทำไมทางทางล่างมันหยุด
ลงไปม่วงไปลงไปม่วง
เฮ้ยมันเร็วมันเร็ว
เอ้ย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 
เอ้ย
เออ
เออเออเออไปเอามันไปเอาไอ้ม่วงไปไปต่อยมันไอ้เฟไม่ได้ต่อยพี่ไอ้เฟต่อยม่วง
เออ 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 มันเร็วมากเลยเมื่อกี้เอาใครกดปุ่มปิดวะเนี่ยมาช่วยแล้ว ฟองต่อยใครวะนะ
เออเอามันเอามันไปเอามัน
เลยลงไปแล้ว
เออ
พี่มาช่วยแล้วพี่ฟองพี่มาช่วยพี่มาช่วยแล้วไอ้เฟมันล่วงแล้วจับมันโยนลงไปจับมันโยนลงไปจับมันโยนลงไปอุ้ยอุ้ยมันหล่นมันหล่น
ยับซ้ายยับขวาจงชุน
พี่ฟองพี่จับพี่จับมา
จงชุน
มากระโดดมากระโดดมาพี่ช่วย พี่ช่วยอยู่เออ กูน็อกไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนระหว่างเราตีกันมันมีตัวกำลังเนียนอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยด่านใหม่
โอ้
ไม่
หายละจะอยู่ยังไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไกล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 
ไอ้ล่วงแล้ว
เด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  เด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 
โอ้ยพี่กองนี่ผมนี่กอง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ฟองไม่ใช่ละไม่ใช่ละพี่ฟองพี่ฟองไม่ใช่ไม่ใช่ละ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 พี่ฟองพี่ฟองมันใช่เหรอพี่ฟองมันใช่ไม่ใช่ ไอ้มันใช่เหรอ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่แล้วแล้วช่วยมาหน่อยช่วยปีนมาหน่อย
ไอ้กูจะไงเอา
กูกาจะเดียนซะหน่อย
เราตายไปด้วยกันเลย
ไอ้เหลือไก่เหลือไก่
มันต่อยแล้วพี่พี่มือหนึ่งมือหนึ่งเอามือหนึ่งต่อยมาพี่
เออ
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยดี
สู้ชีวิตก่อน
เอามาได้ได้เออเออเออ
กล้องเราต้องรอดูป้าย
หมอนได้เบา
ฟองใจเย็นใจเย็นฟองใจเย็นพี่ฟองพี่ฟองใจเย็น
เดี๋ยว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 
เฟเฟขออยู่ด้วยเฟเฟ ก้มลงก้มลง
เดี๋ยว
เกาะเกาะ ก้มลงก้มลงดิก้มลงก้มลงเฟมันไม่ก้มไหมเฟ
ทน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 
เฟรอดไหมเนี่ยรอดไหม เสียงอะไรดังโป้งมาเฟเฟ
นู่นไง
เฟเสียงอะไรดังโป้ง
ต่อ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 ก้มต่อก้มต่อก้มต่อ
ก้ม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 ผลไหมเนี่ยผลไหมเนี่ย รอดรอด รอดรอด ก้มต่ออีกอ่ะยังมีอีกอ่ะยังมีอีกไอ้เฟไอ้เฟเฟไอ้เฟ เสียงอะไรดังโป้งวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อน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 ไอ้ไอ้ไอ้เฟร้อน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 ไอ้เฟ ยังอยู่ยังอยู่เรายังอยู่อ่ะเฟเหลือใครวะ
เหลือสองคนแล้ว
เหลือสองคน
เย้ ต่อยดิไอ้เฟต่อยดิได้จริงต่อยดิ เดี๋ยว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 อย่าอย่าไอ้ไอ้ไอ้
หมวกหมวกมาจากไหนอ่ะ
ไอ้เฟไอ้เฟอย่าไอ้เฟอย่าไอ้เฟ
มันมีคนอยู่ข้างใต้เว้ยตรงสีชมพูน่ะ
เออมีคนแอบอยู่ในรถมีคนแอบอยู่ในรถ
แล้วใครแอบอยู่ในรถวะ
ไอ้ฉลามไอ้ฉลาม เฮ้ย เสียงอะไรมันดังโป้งวะ
หัวเตก
ไอ้เฟไอ้เฟไอ้เฟ
เรียบร้อย
ไอ้ตีลังกา
อยู่เฉยๆก็ได้
ไอ้นั่น ทำไงนะทำไงอันนี้ทำไงนี่ทำไง
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะใครมันหมุนอะไรไปมา
แดงอยู่ดิ
เอือ เอือ เฮ้ย
ในอำเภอว่ายน้ำอยู่
โอ้ยหมวกหลุด หมวกหลุดอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออช่วยด้วย อีกอุ้ยปลาฉลาม
ลามไปจากไหนวะ
มีปลาฉลามขึ้นมากระโดดกินด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฉลาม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 ทุกคนระวังฉลาม แสดงว่ามันจะกระโดดขึ้นมากินเราแน่ๆเลยไว้ฉลามเนี่ยเฮ้ยจัดการมันจัดการมันไอ้ตัวเสื้อแดงอ่ะจัดการมันเลยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยกูโดนฉลามกินเอ้ยเอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูช่วยกูก่อนช่วยกูช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน ไอ้พวกโหดร้ายไปโดนฉลามขย้ำแบบโหดร้ายมากเลยเมื่อกี้ ขอให้มันโดนฉลามกิน
แก๊งบี
นี่มันด่านของไอ้มาร์กนี่หว่ามาร์กเป็นฉลาม พี่ฟอย ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาปีนขึ้นมันมีที่ยืนอยู่เห็นไหมน่ะ เออ
มันขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหมาแล้ว
เต็มเลยหลามเต็มเลย
ล่าสุดโดนฉลามฆ่าไปกินแล้ว ยังไง ยังไง
ถังมือถังมือ
เออเรือจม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 ยังอยู่ไหมฉลามมาไอ้เป้ฉลามเรือเรืออับปางเรืออับปาง แล้วฉลามฉลามไหลขึ้นมาเฟ่เฟ่รอดรอด
เป็นเซียนมากนี่เป็น
เอ้ยฉลามไอ้เฟ่ไอ้เฟ่ฉลามไอ้เฟ่ไอ้เฟ่ไอ้เฟ่ ไอ้ฉลาม เอ้ยเอ้ยเอ้ยดีแล้วมันมีไอ้นี่ขวางไว้ยังรอดอยู่เฟยยังรอดอยู่
ไอ้แดงโตเลยแดงโตแดงโต
รอดรอดเฟยรอดเฟยรอดต้องไฟกันกับมาร์กว่ะเรือจมไปเอาอยู่ข้างบนนี่แหละ ปล่อยให้ฉลามมันว่ายน้ำเองอ่าฉลามโดนฉลามกินเฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่ไอ้ฉลามตัวนี้มันยังอยู่ มันยังอยู่ จำไว้นะครับน้องๆเวลาลงเล่นน้ำทะเลให้ใส่ชุดฉลามไว้ ฉลามมันจะได้เข้าใจผิดว่าเป็นพวกเดียวกันมันไม่ทำอะไรไอ้มาร์กเลยเออ
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม